ทักทายกันวันหยุดนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์มาทักทายกันนะคะ ป้าออพาเพื่อนๆ มาชมดอกทองอุไร ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นทองอุไรแบบพันธุ์มิกกี้เมาส์ค่ะ ทองอุไรมีสีเหลือง สีส้ม มิกกี้เมาส์ ที่เห็นนี้คือมิกกี้เมาส์ ขอบใบกลีบดอกจะเป็นสีเหลือง ข้างในจะเป็นสีส้ม ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คือทองอุไรสีเหลือง ก็คือเหลืองทั้งดอกเลยค่ะ เหลืองนอกเหลืองในเหลืองทั้งดอกเลยค่ะ ก็คือทองอุไรสีเหลืองนะคะ ค่ะ สวยงามไหมคะ สวยจังเลยค่ะ อดไม่ไหวที่จะเก็บภาพไว้แชร์เพื่อนๆ ยามลมมันพลิ้วไหวสวยงามมากเลยค่ะ ป้าออก็เดินเพลินๆ พาเพื่อนๆเพลินๆ มาชมดอกทองอุไร อันนี้เป็นทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในมันจะเป็นสีออกส้มๆนะคะ แต่กลีบดอกริมข้างนอกเป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้เรียกว่าพันธุ์อุไรดอกทองอุไรมิกกี้เมาส์ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นทองอุไรสีส้ม ซึ่งตรงนี้ป้าออไม่ได้เอามาโชว์นะคะ สีส้มนั้นคือเป็นสีส้มทั้งดอกเลยทั้งนอกทั้งในเป็นส้มหมดเลย แต่ที่เห็นในภาพนี้เป็นทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะค่ะ เห็นไหมคะพอลมมันพัดไหวโอ้โห มันสวยสวยมากเลยค่ะ ลมมันแรงมาเป็นช่วงๆนะคะ เมื่อไหร่ลมพัดไหวนั้นสวยมากนะคะ อดไม่ไหวแล้วนะคะ อดไม่ไหวค่ะ ต้องคว้ากล้องมาบันทึกภาพนะคะ แล้วก็เอามาลงตัดต่อแทบจะไม่ค่อยมีเลยค่ะ ตัดต่อไม่ค่อยมี มีแต่เพิ่ม ตัวอักษรลงไปนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้อ่านไปด้วยฟังไปด้วยนะคะ วันนี้ป้าออก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ป้าออขอบอก bye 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 กันก่อนนะคะ ริมถนนมันมีรถนะคะ ป้าออเลยงดเสียงค่ะ งดเสียงก็เอาแต่ภาพ action ให้เพื่อนๆดู เพื่อส่องหาดอกทองอุไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ป้าออ
วันนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ
bye bye นะคะสวัสดีค่ะ